กัน
ปลา
กูตัว
ไม่หั่นปลาเหรอ ไอ้ เปล่า ทะเลาะกัน การก็
อ้าว เออ
นี่
ไปอีก อะไรวะ
ปลา
ตับแล้วมึงก็เตรียมจาน่ให้
นี แต่เมนูปลาสับแต่กุ้งสับทำไมเยอะแยะกุ้ง
กันหัว เห็นไหมกุ้งมาแล้วนี่ แต่ตัวเดี๋ยว เฮ้ยวางกุ้งไอ้เนี่ย เอาอาจารย์กูอ่ะ
ไม่รู้
จานกูจานกู
<laughs> ไม่รู้อะไรทั้งนั้น
เฮ้ยเหี้ย
<laughs> คุณก็ทำดิ
ทำอยู่ดีไง ทัน ทันทันไหมทันเออ อะไรล่ะ
โอ้ยผ่านอยู่แล้วแต่แรก อืมเอากันแล้วไม่ต้องกลัว
มีแต่ความสามัคคีทั้งนั้น
ยี่สิบ
วางแผนดี
อืม
วางแผนแบบ จานลุงหยิบ
ไม่มา
ต้มด้วยเหรอวะ
อะไรวะนั้น
สาหร่ายสาหร่าย
สาหร่าย
ปลาข้าวปั้นปั้น
ปะ
วางจาน วางไม่ได้อะ อ๋อใส่หม้อหุงข้าวโอ้ เอ๊ะ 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 อาเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ไข่ไข่วางบนจานก่อนหรือเปล่า ไข่วางจานเออนี่ไงสาหร่ายวางบนจานแล้วก็ข้าว
ไม่ มันต้อง
นี่สาหร่ายวางได้ไหมวางได้ไหมสาหร่ายวางบนจานแล้วก็วางข้าวตรงนี
หุงข้าวก่อน เนี่ย เขาไม่ให้อ่านก็ไม่อ่านนะว่าจะเล่นอย่างเดียว
้ มาเบียดกูทำไมเนี่ย
อย่าเบียดดิอย่าเบียดดิวางถังคือก่อน
สักอันไหมวางสาหร่ายวาง
ได้โอ้ ยากอะไร
จานสาหร่ายวางบนจาน วะ
ไปดูด้วยมันก็ไหม้พอดี
ไอ้ไอ้ไข่เนี่ยมาเดินเกะกะกูเนี่ยเฮ้ย องลูกค้าก็อยู่ข้างทางอยู่วะ
เฮ้ยถ้ามึง ถ้ามึงอยากแดกก็มึงก็อยู่เฉยๆพวกมึงอะ
ปลาไปกลับปลาให้เอาอะไรเดี๋ยว
เออ
กลับปลาให้มั้ง
นี่ไงเสร็จหมดแล้วเนี่ยเอาปลามาใส่ก็ส่งแล้วเนี่ย
อ้าว ส่ง
วางปลาไม่โยนปลา
เอาเลย อัน อัน ไข่
อยู่ไหนหาย
อีกปลาให้ อ่ะ ข้าวอ่ะข้าวอ่ะข้าวอ่ะ
ข้าวยังไม่เสร็จ เอาปลาใส่ให้กันดี
นะ ใช่เหรอ
รู้ใส่ได้แหละ เก็บมา
ช้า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  อันนี้ เองก็โอ้ วางแผนเอาแล้วข้าว เข้าไปลงจาน ข้าวอยู่ไหนเอา
ได้
อือ
อ่า
แง่ อุ้ยขนาด ยังผ่านอีก
แอกนะ
เออ นั่นน่ะ
สิบ อ่ารอบนี้มีล้างจานด้วย
ก็แบ่งดิ
เออ อ้าว
เอาไปให้ แบ่งวาง
แตงปลาด้วยหั่น ใส่จานมาดิ เอากับพื้นนี่ไง ไปส่งด้วยเนี่ย เอาป่ะ
ไอ้วะมันจะมาส่ง เอา
เอาว่ะไปล้างจานดีกว่าจานหมด พุ่งไปส่งพุ่งไปส่งเนี่ยจานเนี่ยจานพุ่งเฉยๆไปส่ง วางทำไมเยอะแยะมันเกะกะ ไม่ใช้ต้องใช้อันที่ต้มสิ
เปิดไม่ได้เหรอวะ วางพื้นทำไม วางพื้นก่อน
มันต้มเสร็จแล้วไงก็รอ
จานอาจารย์อาจารย์จาน
สาหร่ายมาวางดี
อะไรเหรอ
ไม่มีสาหร่ายวางข้าวทำอะไรได้อะ
ก็วางข้าว
มาทำไมเนี่ย
เคยบอกอยากได้สาหร่าย
ใส่วางให้หมดเลย ปลาหั่นด้วยเนี่ยวางไว้ตรงนั้นนะไม่หั่น แต่นั่นน่ะ หั่นด้วยนั่นน่ะ
โยนไปเหี้ยเลย
โยนดิ คนที่หั่นแล้วดิ
เข้าไป กดให้ลูกค้าบ้างได้ป่าวะ
ยี่สิบอีกสามสิบวิทันไหมเนี่ย
จาน อิด
เอาไปส่งนี่แหละ
จานอาจารย์อาจารย์อาจารย์
ที่อันอยู่นี่เอาเอาสาหร่ายมาสาหร่ายวางไว้
สั่งแล้ว
กุ้งมันมีเหรอ
ไม่มี เป็นต้องการอะไรวะแตงแตงอยู่ไหนอะ
แต่พื้นเนี่ย
แตงไหน อันสิ อันอันที่โว้ย ไป
ไม่ทันถึงด้วย <laughs> บอกแล้วไอ้พ่อ
เห็นแล้วล่ะ เชื่อฟังกูแต่แรกก็อย่างนี้แหละ
เล่นใหม่เล่นใหม่
แบ่งโซนกันดิยก เดี๋ยว หาสุขต้อง <laughs> หาสุขต้องเรียกแล้วแหละเรียกแล้วแหละ
เฮ้ย
เออ
อ่านออก
เริ่มจากเมนูสาหร่ายแตงกวาใช่ไหม
ทำไม เออ ผักแม่งก็อยู่ตรงนู้นแม่งแบบ
ข้าวอ่ะข้าว สาหร่ายเอาจานถือทำไม เกี๊ยวก็มี
เดี๋ยวไม่เอาไปส่งล่ะ
เออจานอ่ะจานอ่ะ
เออติ๊ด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 แตะเนี่ยก็ระเบิด เอามาทำไม
ข้าว
ข้าวเยอะแยะ
อีทอีท ข้าว ไปห่อข้าวแล้ว จานวางไว้
แตงกวาแตงกวา
นี่แตงกวา
หั่นเยอะๆดิ
อ๋อ การกุ้งรุด เอาอยู่ไหน เอาวัว
ล้างดิ ล้างไง
อ๋อล้างอ๋อมึงก็
จานเนี่ยเอา
ทำไมอีกไหม
พากินช้าใจเย็น
ห่อข้าวขาด แอง อ่ะ แล้วกุ้ง
นั่นน่ะกุ้งอยู่นั่นน่ะใส่จานเรียบร้อยไปส่งดิ
จะเบียด
ส่งอีกไปส่งอีกกุ้งอ่ะกุ้งอ่ะ
ตับก่อน
เอาไปส่งดิ
อ่ะ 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 กุ้ง ตับกุ้ง จานอ่ะจานจาน
ล้างเอาล้างเอา
โอ้ย
นี่มีสุกเลยนะใครเอามาวางไว้ตรงนี้เนี่ย
เติบเติบ ไม่ถูก
โอ้ย
เฮ้ย อะไรล่ะ ก็ทำตามก็จบ
อ่ะเป็นมาก
นี่ก็จบแค่นี้แล้วกันนะครับไม่ไหวแล้วเฮีย เป็นไปแล้ว กัน รอบหน้าค่อย ไปต่อเนาะโอเคไหม
อืม
ถ้าไปต่อโอเคงั้นนี่ก็แค่นี้แล้วครับบ๊ายบาย